เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่า เราคุยกัน
คือ
มันเป็นเอ่อพื้นที่ที่รักพื้นที่หนึ่งกับ safe zone เมื่อกี้ทรายทรายบอกว่าเอ่อทราย
ใช่
always ออกจาก safe zone ของทรายเสมอใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เพิ่งรู้สึกว่ายังไงเส้นเส้นที่ทรายเดินน่ะมันก็คือเส้นที่รัก
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าทราย
ใช่ค่ะ
จะออกไปแล้วแบบทรายเลิกไปเป็นนักบัญชี
ค่ะ
<laughs> เป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยไม่ใช่
เออ อือหือ
เมื่อเรารู้ว่าเรารักอะไร แล้วเราเดินไปตามเส้นนั้น มันมีล้ม
ค่ะ แน่นอนค่ะมันมันมันคือชีวิตใจว่าชีวิตมัน
อืม
up and down
อืม
มันก็เหมือนการเต้นนะคะ
อืม
Life is dance ใช่รู้สึกชีวิตทุก
อืม
ทุกทุกคนมันคือ up and down
อืม
left and right
<laughs> ใช่ไหมเอ
<laughs> left ไม่ได้เราก็
อ
turn right ค่ะทุกคนเนี่ยใส่ก็รู้สึกว่ามัน
อ่า
มันมันอยู่ที่มันอยู่ที่ใจ คือใส่รู้สึกว่าทุกๆอาชีพหรือทุกๆความทุกๆการเดินทางของทุกคน
อืม
ไม่ว่าความฝันของคนไหนจะใหญ่หรือจะเล็ก ใส่รู้สึกว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจของคนคนนั้นและ mindset ของคนคนนั้น อุดมคติที่คุณมองตัวคุณ
อืม
ใช่ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลกใบนี้เลยค่ะ
อืม
ใช่รู้สึกว่าการที่คนอื่นจะมองเราไม่เท่ากับเรามองตัวเองเข้าใจความหมายนี้ใช่ปะคือการที่ใครจะมองเราว่ายังไงอะไม่รู้อะ
อืม อืม
ไม่เท่ากับที่เรามองเห็นตัวเองเป็นยังไงใช่รู้สึกว่าถ้าเราเห็นตัวเองแล้วอะ เราค่อนข้างจะแข็งแรง
เราเห็นแต่เราบางทีเราอาจจะไม่เอาฉันไม่ชอบตัวฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่อยากยอมรับตัวฉันเป็นอย่างนี้
เออส่วนใหญ่แล้วการที่ฉันรู้สึกว่าการที่เราไม่ชอบหรือไม่ยอมรับตัวคือต้องมองว่าไม่ชอบว่าตัวเองเป็นแบบนี้หรือไม่ยอมรับที่ตัวเองเป็นแบบเนี้ยทุกอย่างมันล้วนเกิดมาจากการที่จริงๆแล้วอ่ะเรา compare กับคนรอบข้าง
อืม
เสมอ คือใช่ว่าคนมนุษย์เราอ่ะถ้าจะไม่รักตัวเองอะแค่เกิดมาจากที่ว่าเราเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองเท่านั้นแหละ
อืม
มันแปลว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นสิ่ง แรกมาตรฐานแรกเลยคือจริงๆยังไงอะเราก็ ล้วนรักตัวเองกันทั้งนั้นแต่ถ้าวันหนึ่งเราจะรู้สึกไม่รู้สึกรักหรือชื่นชอบในการเป็นของเราเพราะเราไปเห็นในสิ่งที่คนอื่นเป็นมันดีกว่าเท่านั้นเองเราเลยโยนทิ้งการเป็นของเราหรือการที่เรารู้สึกว่าฉันเป็นแบบนี้ไม่เห็นดีเลยทำไมฉันไม่ชอบที่ฉันเป็นแบบนี้เลยคือจริงๆเราต้องแยกนะคะบางทีการที่เราไม่ชอบที่เราเป็นแบบนี้เฮ้ยไอการที่เราไม่ชอบอันนั้นมันคืออะไร บุคลิกภาพหรอหรือหรือเอ่อนิสัยหรืออะไรอะไอสิ่งเหล่านั้นอะที่มันเป็นเรื่องเหล่านั้นอะมันคือสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลง
อืม
และปรับปรุงได้เสมอถูกไหมถูกต้องไหมคะเหมือนการเต้น
อืม อืม
dance ถ้าเมื่อไหร่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าอืมเราไม่ชอบที่เราขยับแบบนี้เลยการที่คนอื่นเห็นเอ้ยเห็นคนอื่นแล้วดีกว่านู่นนี่นั่นหนึ่ง start จากการ compare แล้วโอเคเข้าใจได้แต่การ compare บางทีมันมีสองมันเป็นดาบสองคมนะคะฉันรู้สึกว่า มันได้ทั้งไฟ
อืม
แล้วมันได้ทั้งทำให้เราล้มแบบแบบไม่เอาเลยก็มี quit อย่างเงี้ย
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วถ้าเราใช้เขาให้เป็นการ compare จริงๆคือทรายคิดว่าเราอย่าไปเรียกว่า compare ดีกว่าในมุมของทรายทรายรู้สึกว่า inspire
อืม
ถ้าเราไปมองคนอื่น compare มันคือเอามาเปรียบเทียบละเราเปรียบตัวเองกับผู้อื่นแต่ถ้าเมื่อ inspire คือการที่เรามองคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นอะมันดีจังมันเท่จัง
อืม อืม
มันมันสดใสจังมันแบบมันมีเสน่ห์จังเหล่านั้นน่ะเราจะสามารถกลับมานั่งแล้วมองว่าแล้วเขาบริหารสิ่งเหล่านั้นยังไงและเราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นมาบริหารกับตัวเองได้ขนาดไหนแล้วสุดท้ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคือเกิดการพัฒนาค่ะ
อืม อือฮึ
เราที่เป็นเราจะ be the next the next person เราจะกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งแหละเราจะมีการมีการได้นำ
อืม อืม
inspiration ของคนอื่นมาเพื่อพัฒนาตนเองเพราะฉะนั้นสำหรับตัวไซรู้สึกว่าทุกครั้งที่ใครรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองการไม่ชอบตัวเองอย่าเพิ่งหันหลังให้ตัวเองค่ะกลับมาถามตัวเองก่อนไม่ชอบตัวเองเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรฉันไม่ชอบเต้นของตัวฉันอ้าวเกิดอะไร
อืม อืม อืม
What happened มันไม่สวยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะกลับมาค้นหาเป็นยังไงเราขาดอะไรไป
อืม
basic หรือเปล่าความเข้าใจเพลงหรือเปล่ามันมี condition ของมันมากมายระหว่างทางนั้นเมื่อเราไปเจอจุดที่เรา missing
อืม
เราก็จะพัฒนาและเราแก้ตรงนั้นสุดท้ายแล้วคุณก็รู้สึกว่าจริงๆคุณสามารถเป็นคนที่คุณอยากเป็นได้เพียงแค่ว่าทุกครั้งที่เวลาเราจะถอยหลังให้ตัวเองหรือเราจะแบบ give up กับตัวเองมันมักจะมีจุดเฟืองบางเฟืองที่มันมันฝืดอยู่แล้วเราไม่เคยกลับไปค้นหาเขาอะว่าทำไมทำไมไอการเดินทางของเรามันหนึ่งไม่ flow มันอาจจะล้อคุณมันอาจจะฝืดอยู่ไงเพราะเราไม่เคยกลับไปดูมันกลับไปดูสักนิดอ๋อฉันแม่งตรงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนี่นาฉันด้านนี้ยัง
อืม อืม ไปเสริมเอา
ยังไม่มี charisma นี่นาฉันกลับไปเสริมปรุงของตัวฉันกลับมาคุณก็วิ่งได้ flow แถมเป็นตัวของตัวเองด้วยไซก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันมันเป็นล้วนจากการที่เรารู้สึกว่าเราต้องเชื่อในตัวเองก่อน
อืม
เชื่อในตัวเองทั้งๆที่วันนี้ตัวเรายังไม่ได้ดีที่สุดเข้าใจความหมายไหมคะ
อืม
ยังไม่เป็น better version
อืม
ฉันก็ still <laughs> ยังคงเชื่อ
<chuckles> ฉันก็ ฉันก็เชื่อว่าฉันเป็นอย่างงี้แหละ
ฉันก็ believe เออฉันเป็นแบบนี้แหละแต่ฉันเชื่อว่าโอเค Iจะ be better one นะแต่ว่าเรายังเชื่อขนาดในเวอร์ชันเราในวันนี้มันอาจจะเป็นเวอร์ชันนกน้อยเด็กน้อยเด็กบางคนจะแบบโอ้ยแต่พี่ๆเก่งกันจังเลยหนูเป็นแบบนี้แล้วหนูเต้นไม่เห็นสวยเหมือนใครเลย
อืม อืม
แต่ถ้า you ชอบเชื่อในตัวเองก่อนค่ะถึงแม้การขยับวันนี้ของเรามันจะน้อยนิดและยังไม่สวย
อืม
เดี๋ยวถ้าขยับไปเรื่อยๆการขยันและความตั้งใจไม่เคยทำลายใครจริงๆอันนี้เรื่องจริงค่ะ
อือฮึ เคยมีถึง เอ่อ พอเราฝัน บางคนเขาจะมีถึง โอเค เขาวิ่งเข้าไปถึงความฝันเขาแล้ว ในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะ
ภูมิใจ
อือหือ
and then what next เขามักจะมีคำถามนี้ขึ้นมาในใจบางคนว่า
อ่า
อ้าว ตายแล้ว พอถึงจุดนี้ แล้วไงต่อล่ะ <chuckles> ไม่ได้คิด <laughs> ลืมคิดว่าฉันจะไปยังไง จะทำยังไง อย่างงี้
อ่าอันนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วสำหรับทรายทรายรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นใน nowadays มากๆคือในปัจจุบันค่อนข้างเยอะเพราะอะไรรู้ไหมพี่ปุ้มเพราะว่า
อืม อืม
ทุกวันเนี้ยทุกคนใช้ชีวิตตามเทรนด์
อืม
อ่าฮะเข้าใจกันเราจะสื่อกันตรงนี้เลยโซเชียลทุกวันนี้สนับสนุนให้ทุกคนออกมาทำ
อืม
ในสิ่งที่เขาเรียกว่า ผลักดันให้ทุกคนเป็นดารา
เป็น
ผลักดันให้ทุกคนเป็นไอดอลเป็นคอนเทนต์ชีวิตทุกอย่างเป็นคอนเทนต์แม้กระทั่งคนทั่วไป
ต้องมีคอนเทนต์ อืม
กินข้าวก็เป็นคอนเทนต์อะไรก็เป็นคอนเทนต์ถามว่า ผิดไหมใช่ว่าไม่ผิดเลยมันเป็นสิ่งที่จริงๆมันก็เป็นการแลกเปลี่ยน
อืม
รอยยิ้ม
อืม
ก็ได้หรือใครจะรู้บางคอนเทนต์ของเราอาจจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้ใครและสร้าง คนอาจจะเป็นศิลปินชื่อดังระดับโลกในอนาคตอีกคนนึงขึ้นมาก็ได้ใช่รู้สึกว่า
อืม อืม
ไซชอบนะไซ love ความที่ชีวิตมนุษย์ทุกคนเป็นคอนเทนต์ในทุกๆวันนี้แต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมอีกเหมือนกัน
อืม
คือการที่เราจะทำอะไรที่เป็นคอนเทนต์หรือเราจะวิ่งตามอะไรที่มันเป็นเทรนด์นะคะบางครั้งอ่ะมันทำให้เราไม่เคยสำรวจตัวเอง ว่ามันใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงหรือเปล่า
ไม่ทัน
ไม่ทันได้มีเวลา
ได้มีเวลา
พูดคุยกับตัวเอง
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะคือฉันรู้สึกว่าโลกทุกวันนี้มันเร็วมากเลย
อืม
เด็กๆทุกคนหรือวัยรุ่นสมัยนี้เขาจะมีพื้นที่ของเขาและมีกิจกรรมในแบบที่ที่เขาอยากจะอยู่ในกิจกรรมเนี้ยในแบบเดียวกันถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้เขาจะรู้สึกว่า
อืม
เขา ไม่ได้เป็นบุคคลวัยรุ่นปีสองพันยี่สิบขึ้นไปเหล่านี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราก็เข้าใจเพราะว่าสื่อแล้วก็โซเชียลมันมันส่งเสริมให้เขารู้สึกแบบนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องวิ่งตามอะไรอยู่ตลอดเวลา
กลายเป็นว่าเขาไม่มีตัวตน
ใช่ตอนนี้ทุกคน
ถ้าเขา lost ตรงนี้ไป
เขา lost มากๆใช่รู้สึกว่า อ่ากลายเป็นว่า ทุกคนคือใคร
อืม
ตอนเนี้ย บางคนยังหาตัวเองไม่เจอเลยว่าแล้วฉันคือใคร
อืม
เพราะสุดท้ายถ้าพี่ปุ้มมีโอกาสได้ดูแบบแอปโซเชียลหลายๆคนทุกคนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อือฮึ ใช่
ความเหมือนกันนั้นน่ะไม่ใช่เพราะเขาไม่มีตัวตนนะแต่เขาไม่ได้มีโอกาสรู้จักตัวเอง ใช่รู้สึกว่าเพียงแค่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะลุกขึ้นมาทำสิ่งเหล่านี้เหมือนเหมือนกับคนอื่นเฉยๆพอลุกมาทำอุ๊ยลุกขึ้นมาทำมันก็สนุกดีนี่นาแล้วก็ไปต่อเรื่อยอุ๊ยอยู่ๆก็มีคนมาติดตามเรานี่นาแล้วยังไงต่อ
อือฮึ อืม อืม อืม
แน่นอนเราไม่มีทางรู้เพราะว่าจริงๆแล้วคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือตัวเราหรือเปล่าเราแค่อยากทำสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าเราอยู่อยากอยู่ในสายตาของใครบางคน
เราเห็นคนอื่นทำด้วย
เราเห็นคนอื่นทำแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากเป็นคนแบบนั้นบ้างจังแต่เราไม่รู้หรอกว่าการเป็นคนแบบนั้นบ้างจัง
อืม
มันเติมเต็มเราหรือเปล่าหรือมันใช่ตัวตนของเราหรือเปล่า
ใช่ไหม อืม
เราไม่มีโอกาสสำรวจตัวเองด้วยซ้ำฉันรู้สึกว่า เรื่องนี้จะกลายเป็นปัญหาในอนาคตค่ะที่ว่าเด็กๆหลายๆคนจะไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร ในอนาคต
อืม
สายว่าคนอาชีพจะเริ่มมีความสับสน <laughs> มากขึ้น
มันมีตัวเลือกใน ใน ในการทำอาชีพเยอะมากในตอนเนี้ย
เยอะมากแล้วมันใช่แล้วมันจะปนเปพี่เด็กแสดงว่าเด็กเขาจะมาเจอตัวเองช้าไปหน่อย
อ๋อ
ในยุคเราอะ
ไม่ แต่เขาอาจจะบอกว่า ฉันเจอแล้ว มีคนตามฉันตั้งเยอะเป็นหมื่นเป็น
เออ
สองหมื่น
ตอนเนี้ยคนตามเป็นหมื่นอะมีประมาณเป็นล้านคนเลย แล้วเราจะทำยังไงดีอะเราจะสามารถไปเป็นนักร้องกันล้านคนได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นสำหรับตัวไซไซรู้สึกว่าโอเคจริงๆแล้วการที่เรามี follower เป็นถึงหมื่นคุณสามารถเป็นอะไรได้การที่คุณมาขยับตัวแล้วหนึ่งอ่าโอเคคุณมี charisma คุณมีความน่าสนใจแสดงแล้วคุณสามารถเป็น นางแบบเดินแบบโฆษณาซีรีส์ศิลปิน
อืม
นักเต้นไปอะไรที่เป็นด้านการแสดงครูฝึกสอน choreographer ไปได้เยอะมากแต่จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ได้เคยทำความ
อือฮึ
รู้จักกับว่าไอสายการแสดงหรืออะไรพวกเหล่านี้
อือฮึ
มันไปต่อได้เรื่องหรือแม้กระทั่งคนเหล่านั้นที่จริงๆชอบเต้นแล้วมีผู้ติดตามไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ทำด้าน art ด้าน dance ก็ได้
อือฮึ
production ไหม
อืม
ผู้กำกับไหมเพราะว่าคุณรู้จักการที่จะใช้
อืม
movement หรือบางคนสำหรับตัวพี่ตัวทรายเลยนะคะทรายรู้สึกว่าคนที่เล่นเป็น TikToker ทุกวันเนี้ยที่รู้จักวิธีใช้มุมกล้องอุ้ยดึงไปดึงมา เฮ้ยนี่มันพูดกับดีๆนะ
<chuckles>
พี่ปุ้มเข้าใจความหมายทรายปะ
ใช่ใช่
มันพูดกับตัวจิ๋วอ่ะมันคือ
คือมันมีถนน มี มีเส้นทางที่
มันมีเส้นทางแล้วเขาเห็นลายเซ็นเขามาแล้วแต่ว่าเขาจะรู้ไหมนะเข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่ามัน
อือฮึ
มันเป็นความรู้สึกว่าพอเขาทำทุกอย่างด้วยความเป็นเป็นเทรนด์เป็นสมัยนิยมจนไม่ทันได้รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยอันนี้มันอาจจะคือ skill ของคุณนี่คือความสามารถของคุณนี่คือเสน่ห์ของคุณหรือคนเหล่านี้สามารถจะเป็นเป็นครูผู้ฝึกสอนคนอื่นต่อไปก็ได้
อืม
ครูสอนการแสดงโอ้คนเหล่านี้ผู้อยู่แบบสามารถไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอีกมากมายได้อีก
อืม
ฉันก็เลยรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นอะของเหล่านี้แหละที่ที่ฉันรู้สึกว่ามันมีความปนเปกันอยู่มันมีความแบบทั้งทั้งทั้งดีและร้ายผสมกันอยู่ในในในยุคสมัยนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอย่างที่บอกค่ะแต่ว่า
อืม อืม
ตัวทรายชอบชอบนะถ้าถามว่าทรายชอบไหมทรายชอบเพราะทรายรู้สึกว่าทำให้คนลุกมากล้าแสดงออกมากขึ้นเยอะมากแล้วก็
ใช่
การเต้นเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากในตอนนี้และทรายรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนอยากเต้นทุกคนอยากเต้นเป็นแล้วทรายรู้สึกว่ามันน่าสนุกอะค่ะการที่เราเต้นอยู่คนไม่กี่คนอะกับการที่เรามีคนเต้นแบบมากมายอะมันมันไม่เหมือนกันอะ
อืม อืม อือฮึ อืม
มันหันไปแล้วมันเห็นคนเต้นเต็มไปหมดมัน ในใจของคนเป็นคนชอบเต้นอะมันสนุกกว่าเยอะค่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นโลกที่เราฝันอะ มันเป็นโลกที่เราเห็นแล้วแบบเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเป็นนักเต้นอะสำหรับทรายทุกวันนี้บางคนที่เล่นใน
อืม
TikTok หรืออะไรแบบว่าพนักงานออฟฟิศหน้าตาสวยๆบางคนก็เต้นแล้วก็สวยด้วยแล้วทรายรู้สึกว่า
อือฮึ
เห็นไหมจริงๆแล้วการเต้นมันเป็นสิ่งที่มันมันอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะเพียงแค่ว่าเราไม่ได้จะเอาการเต้นนั้นไปเพื่อประกอบอาชีพแต่คุณให้การเต้นนั้นนะเป็นส่วนหนึ่งของความสุข
อืม
และเป็นเสน่ห์หนึ่งของคุณที่ทำให้คุณได้ปลดปล่อยความรู้สึก
อืม
ของตัวเองออกมาก็
อืม
ไม่ได้เสียหายอะไรไซก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่ ที่ส่งมอบความรู้สึกดีๆและความสุขให้คนอื่น
อืม คือในที่สุดแล้วจริงๆ เอ่อ สื่อ Social ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย มันก็คือ จริงๆ ถ้ามัน มัน มันประโยชน์ของมันก็คือการเริ่มต้น
ๆค่ะ
เป็นพื้นที่ให้เราได้แสดงออก
อือหือ
เป็นโอกาสหนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่จุดสุดท้ายสิ้นสุด
ใช่ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด
อืม มันยังมีเส้นทาง ที่มันอยู่ข้างนอก
ค่ะ
อยู่อีกเยอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ เหมือนพี่ทราย พี่ทรายตอนนี้ choreograph ให้ใครบ้างนะ
เอ่อตอนนี้ก็พี่สายก็ choreograph ให้กับเอ่อศิลปินค่าย เอ็ก โอ เอ็ก โอ นะคะ Entertainment ก็มี โฟร์ Eve Atlas นะคะ Venita นะคะ โฟร์ วัน Record ค่ะ น้องๆ โฟร์ Mix นะคะ
อืม
แล้วก็มีโอกาส train ฝึกสอนให้กับเอ่อหนุ่มๆนาดาว เซเว่น เอทไนน์
อืม
Trainee ที่กำลังแข่งรายการ Survival กันอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีโอกาสทำให้พีพีบิวกินนะคะ
อืม
ใช่แล้วจริงๆอีกมากมายก่อนหน้านี้ก็เคยมีโอกาสทำให้กับกระแตอาสยาม
อ่า
อ่าในยุคที่เขาเริ่มแบบปรับจากเพลง
โอ้พี่ทรายเยอะมากนะ หลายแนวมาก
ใช่ ปรับจากเพลงของการเป็นลูกทุ่งเริ่มมาเป็นแบบดนตรีที่เริ่มเต้นเริ่ม dance
อืม
ก็ในยุคนั้นก็ก็ทำให้กับกระแตแล้วก็เอ่อ train ให้เด็กๆคามิกาเซ่สมัยเก่าโอ้แบบว่ารุ่นนั้นตอนที่ไซยังไม่ได้ทำให้
รุ่นคามิกาเซ่ด้วย
คามิกาเซ่แต่ตอนนั้นไซยังไม่ได้เป็น
อืม
choreographer เป็นแบบคุณครูฝึกสอน training ให้กับศิลปินแต่แบบว่ามีรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ที่เขาเป็นรุ่นพี่นักเต้นนะคะเขาจะเป็นคน choreograph ให้อีกทีแล้วมาแต่มาในปัจจุบันนี้ที่เราเติบโตขึ้นเราก็ขึ้นเป็น
ค่ะ
choreograph เอง
อืม
นะคะ
อ่า สุดท้ายพี่ทรายอยากจะ จริงๆพี่ทรายฝากอะไรมา ถ้าฝาก ถ้าตามฟังพี่ทรายมาเรื่อยๆเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าพี่ทรายฝากอะไรเยอะมากกับน้องๆมาตลอดนะคะ คนที่เริ่มที่จะมีความฝันในการเต้น คนที่ประสบความสำเร็จประมาณนึงแล้ว แต่อาจจะเจอปัญหาอุปสรรค
อืม ค่ะ
อยากจะไปต่อไหม หรือหยุดแค่นี้ อะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs>
กับในที่สุดแล้วเนี่ย อยากให้พี่ทรายฝาก ให้น้องๆนิดนึงว่าการจะเดินในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเนี่ย พี่ทรายอยากจะฝากอะไรสุดท้ายให้เขา
สำหรับสำหรับทรายเลยทรายรู้สึกว่า ในความฝันเลยนะคะสิ่งที่ที่อยากจะจะฝากทุกๆคนไว้เลยคือ อย่าหยุดที่จะ สำรวจตัวเองค่ะ
อือฮึ
เพราะทรายรู้สึกว่าในเส้นทางของความฝันน่ะมันคือการเดินทาง จริงๆแล้วอะค่ะความฝันมันไม่จำเป็นจะต้องสวยหรูมากหลายๆคนอาจจะฟังหรือได้ยินแล้วอาจจะไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้ความฝันของฉันไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่สูงขนาดนั้นนะหรือฉันไม่ได้ต้องการจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบจุดที่ทำให้ทุกคนมองเห็นฉันความฝันของทุกคนอาจจะใครบางคนอาจจะเป็นความฝันที่เรียบง่าย
อืม
หรือบางคนอาจจะเป็นความฝันที่อยู่ในของเส้นทางวงการบันเทิงคือเรารู้สึกว่าทุกๆความฝันนะคะล้วนจะต้องมีการเดินทางทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นฝันเล็กหรือฝันหรือที่ฝันที่ยิ่งใหญ่
อืม
คือการเดินทางมันสิ่งหนึ่งเลยสำหรับตัวทรายเลยทรายรู้สึกว่าการเดินทางมันคือระยะเวลา มันอาจจะสั้นและยาวไม่เท่ากัน
อือฮึ
แต่ระยะเวลาเหล่านั้นนะคะสิ่งที่มันจะทำให้เราเดินไปโดยที่ มั่นคงและมีประสิทธิภาพที่สุดคือการที่หมั่นสำรวจตัวเอง เราต้องสำรวจตัวเองเสมอว่าวันในในในตอนเนี้ยความสุขของเรา มีไหมเรามีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่ากับการเดินทางอยู่
อืม
ฉันรู้สึกว่า คนหลายๆคนรู้สึกว่าความฝันมีไว้เพื่อวิ่ง สำหรับตัวไซไซรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคำนั้นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราฮึกเหิมและทำให้เรารู้สึกว่าความหมาย concept ของคำนั้นมันคือการที่ทำให้เรา focus on your dream
อืม
คือความฝันมีไว้เพื่อวิ่งไปหา แต่บางคนบางทีบางคนก็เข้าใจว่าอ๋อวิ่งไปหาคือฉันต้องหลับหูหลับตาทำมันไปเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือสำหรับไซไซรู้สึกว่าหนึ่งในการเดินทางไปหาฝันที่ดีคือการพักที่ถูกต้อง ไซรู้สึกว่าทุกคนต้องมีวันที่
อืม
ให้เวลาตนเองได้พักผ่อน เพราะความฝันคือการเดินทางพี่ปุ้ม
อืม
พี่ปุ้มเข้าใจไหมการเดินทางมัน มันเหนื่อย ไม่มีการเดินไหนที่ไม่เหนื่อย
ฟังก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> ถูกไหมเราเดินไปไหนเราก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะก็คือ ทรายรู้สึกเลยอะเราจะต้องมองให้เห็นเลยว่าโอเค สำรวจตัวเองทุกวันค่ะทุกคนเราวันนี้เราเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว โอเคถ้าเราเหนื่อยเสร็จเราเหนื่อยแล้วพักอย่างเดียวไม่ได้ เหนื่อยเสร็จเรากำลังพักอยู่ได้เลยต้องสำรวจตัวเองต่อความเหนื่อยนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากเอ้ยฉันรู้สึกแบบนี้แบบนั้นเอ๊ะความรู้สึกเหล่านี้ของเราเกิดจากอะไร เอ๊ะอุดมคติของเราหรือเปล่า
อืม อืม
มุมมองที่เรามองโลกใบนี้หรือเปล่า ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอุปสรรคของการเดินและทำให้เราเหนื่อย เราต้องกลับมาปรับมุมมองของตนเองเพื่อที่จะให้การเดินทางของเรามันเบาลง
อืม
มันเดินได้ไวขึ้น
อืม
ไม่ต้องลากหินลากซุงลากอะไรที่มันจากความคิดเราแล้วเดินไปด้วยกัน บางครั้งฉันรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกความฝันนะคะต้องเรียนรู้ที่จะคว้าและปล่อย
อืม
ให้เป็น
อืม
บางครั้งคว้า บางครั้งปล่อย
ปล่อย
ต้องปล่อยค่ะ ต้องปล่อยตอนนี้
อืม
ซึ่งฉันรู้สึกว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้ เราจะเดินไหวค่ะ เราจะเดินไปได้เสมอ ฝันวันนี้อาจจะอยู่ที่ตรงนี้
อืม
พอถึงแล้ว คุณจะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วฝันของคุณมันต่อยอดได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกอยากเดินต่อ
อืม
แต่หลายๆคนที่บางคนฝันเท่านี้ แล้วหยุดตรงนี้แล้วบอกว่าไม่ไปละอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าการเดินทางของคุณมันเหนื่อยเกินไปเฉยๆ เพราะเราไม่มีโอกาสที่ได้ พักผ่อน หรือชื่นชมตัวเอง หรือให้เวลากับตัวเองในข้างทาง
อืม
คือจริงๆการเดินทางทุกการเดินทางอะค่ะ ความสวยงามมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง มันอยู่ที่ระหว่างทางเสมอ
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะ ทรายรู้สึกว่าเราต้องให้เวลาตัวเองได้ชื่นชมระหว่างทางด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งอะเราจะรู้สึกว่าความฝันที่มันเหนื่อยเกินไปเพราะเราหลับหูหลับตาทำมันจนวันหนึ่งเรามาถึงแล้วเราจะถามตัวเองว่าแล้วไงต่อ จริงๆแล้วคำว่าแล้วไงต่อ เพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้ชื่นชมระหว่างทางที่เราเดินผ่านมาเลย เพราะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสชื่นชม คุณจะรู้ว่า ฉันจะเลี้ยวไปทางไหนต่อเพราะระหว่างทางมันบอกเรานี่โอ้ยฝั่งนู้นมีภูเขาโอ้ยฝั่งนู้นมีน้ำตกเฮ้ยทะเลสาบอยู่ตรงนู้นคุณจะเห็นทิศทางแล้วแต่วันหนึ่งพอคุณไปถึงแคมป์ตัวเองจุดแรกคุณจะรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันเลี้ยวไปทางทะเลสาบต่อดีกว่า
อืม อืม
เพราะว่าคุณมีโอกาสได้เห็นมัน
อืม
ก่อนที่คุณจะถึงจุดตรงนั้น
อืม
แต่เราอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าความฝันไหนนะคะ ท้อได้
อืม
แต่อย่าถอยเนี่ยมันเป็นคำที่เป็นคอนเซปต์จริงๆแต่ว่า เป็นเรื่องที่ไซแค่อยากจะบอกว่ามันคือเรื่องจริงนะทุกคน ถ้าทุกคนทำ
อืม
ทุกคนจะไปถึง
อืม
ไม่ช้าก็เร็วจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดค่ะสวัสดีค่ะทราย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม